แถลงข่าวงานเทศกาลล่องแพพะโต๊ะเชิงอนุรักษ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดชุมพรจัดงานแถลงข่าวเทศกาลล่องแพพะโต๊ะเชิงอนุรักษ์ ณ ท่าน้ำจุดปล่อยแพสะพานแม่น้ำพะโต๊ะ โดยมีนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการแถลงข่าวพร้อมด้วย นายสุพลจุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร และนายวชิระพันดุสะ นายอำเภอพะโต๊ะร่วมแถลงข่าวด้วย นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกล่าวถึงความเป็นมาของการจัดเทศกาลล่องแพพะโต๊ะสำหรับปีนี้ จังหวัดชุมพรกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ กิจกรรมภายในงานล่องแพพะโต๊ะประกอบด้วย ล่องแพเปิดเมืองกินฟรี ประกวดธิดาล่องแพ ประกวดร้องเพลง แข่งขันมินิมาราธอน แข่งขันจักรยานเสือภูเขา แข่งขันนกกรงหัวจุก ชมนิทรรศการและผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน ชมการแสดงดนตรีฟรีตลอดทั้งงาน ด้านนายสุพลจุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร กล่าวถึงการจัดงานเทศกาลล่องแพพะโต๊ะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรสนับสนุนงบประมาณจำนวน หนึ่ง ล้านบาท
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.